ไม่เอาหนุ่มกรรชัย หนู ฟังแม่ลีน่านะ มันไม่ควรที่จะไปให้ค่าเขาถึงขนาดนั้นในความคิดของแม่ลีน่าไม่เห็นด้วยกับหนุ่มใจเย็นๆหนุ่มใจเย็นๆ หนุ่มกรรชัยอ่ะ เป็นผู้ประกาศข่าวเป็นพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศได้รับรางวัลเยอะแยะ เรตติ้งเป็นอันดับหนึ่ง อย่าไปยุ่งกับเขา ถ้าต้นอ้อช่างมันต้นอ้อเขาไม่ได้เป็นพิธีกรอันดับหนึ่งเขาก็เป็นอะไรอ่ะเจ้าของมูลนิธิที่ช่วยเหลือเป็นจิตอาสาใช่ไหมช่างต้นอ้อแต่หนุ่มไม่ควรไง จริงไหมหนุ่มมันไม่ควรที่จะไปให้ค่าเขาถึงขนาดนั้น ในความคิดของแม่ลีน่าไม่เห็นด้วยกับหนุ่ม จะไปว่าตำรวจก็ว่าไม่ได้เพราะว่าผู้กำกับก็สั่งมาให้รักษาความสงบเรียบร้อยไม่ให้มีการภาพการปะทะกันโต้เถียงกันในสถานีตำรวจ เพราะว่ามันสถานที่ราชการไงหนุ่ม ตำรวจเขาไม่ได้คุกคามสื่อมวลชนหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นสถานที่ราชการเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้สื่อเข้าไปในนั้นก็ได้ที่เขาเอาตำรวจมากั้นเพราะว่ากั้นเพื่อไม่ให้ต้นอ้อหรือหนุ่มเนี่ย ไป ต่อล้อปะทะต่อล้อต่อเถียงในสถานีตำรวจเพราะมันเป็นสถานที่ราชการตำรวจก็มีอำนาจสูงสุดในสถานที่หน่วยงานของเขา ผู้กำกับก็สั่งไอ้พวกนี้มาบอกไปดูแลความสงบเรียบร้อยอย่าให้สองฝั่งเขาปะทะกันอยู่ในสน. เพราะเขาเป็นผู้บังคับบัญชาในสน.นั้นน่ะเป็นผู้มีอำนาจในสน.นั้นเขาต้องรับผิดชอบไหมถ้าเกิดความไม่สงบขึ้นในโรงพักอ่ะเขาก็จะโดนรักษาการผบ.ตร.อ่ะ สั่งตั้งกรรมการสอบและโดนย้ายหนุ่มต้องเห็นใจผู้กำกับเขานะอันนี้แม่ลีน่าเตือนด้วยความรักความหวังดีนะ อันนี้เตือนด้วยความรักความหวังดีเลย เรามีค่ามากกว่าเขาตั้งเยอะอ่ะ ตอนนี้เราได้รับรางวัลมากมายเลยจากองค์กรต่างๆที่เขาจัดการแจกรางวัล เป็นพิธีกรอันดับหนึ่งมีชื่อเสียง เรตติ้งเป็นอันดับหนึ่ง และอยู่ในช่องที่ใหญ่โตอันดับหนึ่งของประเทศคือช่อง3เราจะไปทะเลาะกับเขาในโรงพักไม่มีประโยชน์อย่าไปเชื่อไอ้พวก ในพวกเกรียนคีย์บอร์ดที่มันมายุมาอะไรอ่ะมายุมันไม่มีประโยชน์ จริงๆไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ใจเย็นๆหนุ่มใจเย็นๆนะใจเย็นๆเพราะว่าเรามีค่าเราไม่ควรที่จะไปให้ค่าเขาที่จะไปอย่างนี้สิทธิ์ของเขาที่จะสมมตินัดวันที่4ที่5ถ้าเขามีความจำเป็นต้องไปธุระเขาอาจจะมาวันนี้และโทรแจ้งตำรวจไว้ล่วงหน้าก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเพราะว่าตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็เหมือนที่เขาไปแจ้งความไปฟ้องหนุ่มอะไรอ่ะตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ หนุ่มต้องใจเย็นๆนะหนุ่มกรรชัยไม่เอาอย่าทำอย่างนี้เลยมันไม่ดีเชื่อแม่สิ การที่เราจะไปว่าตำรวจบอกว่าไปคุกคามสื่อไม่จริงเพราะว่าสถานีตำรวจเขามีสิทธิ์ตำรวจมีหน้าที่ดูแลความสงบถ้าปล่อยให้คนมาทะเลาะกันในโรงพักแล้วภาพออกไปมันไม่เหมาะสมไงแล้วหนุ่มเป็นคนดังมาก